สำนักงานสหกรณ์จังหวัดภูเก็ต ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบแปดทับหนึ่ง ถนนดำรง ตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต มีบุคลากรทั้งหมด สามสิบสี่ คน ประกอบด้วย ข้าราชการ สิบเจ็ด คน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน พนักงานราชการ สิบเอ็ด คน และพนักงานจ้างเหมาบริการ ห้า คน มีอำนาจหน้าที่ในการแนะนำ ส่งเสริม กำกับดูแลสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ให้ดำเนินการภายใต้กรอบของกฎหมาย ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดภูเก็ต ได้ปฏิบัติงานตามแผนงานงบประมาณรายจ่ายประจำปี ภายใต้แผนงาน พอสังเขป ดังนี้ หนึ่ง โครงการปรับโครงสร้างการผลิต การรวบรวมและการแปรรูปของสถาบันเกษตรกร โดยกรมส่งเสริมสหกรณ์ สนับสนุนงบประมาณเป็นเงินอุดหนุนทั่วไป ในการจัดซื้อจัดหาประเภทครุภัณฑ์การเกษตร ครุภัณฑ์ยานพาหนะและขนส่ง สิ่งก่อสร้างให้กับสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร เป็นกลไกหลักในระดับชุมชน รวมถึงอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกและเกษตรกรทั่วไป ในการเพาะปลูก การรวบรวม จัดเก็บ และแปรรูปผลผลิตการเกษตร สนับสนุนให้ความช่วยเหลือเกษตรกร สมาชิก และเกษตรกรทั่วไป ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในระดับพื้นที่ ให้มีรายได้จากการประกอบอาชีพเกษตรอย่างต่อเนื่อง และเพิ่มช่องทางการจำหน่าย ผลผลิตการเกษตร ในภาวะความผันผวนของตลาดสินค้าเกษตร จังหวัดภูเก็ต มีกลุ่มเกษตรกรที่ขอรับการสนับสนุนงบประมาณจำนวนหนึ่งแห่ง คือ กลุ่มเกษตรกรทำสวนป่าครอก โดยได้รับการสนับสนุนรถบรรทุก หก ล้อ ขนาดบรรทุกไม่ต่ำกว่า สาม ตัน แบบกระบะเหล็ก เป็นเงิน หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ประโยชน์ที่ได้รับจากการดำเนินโครงการ กลุ่มเกษตรกรทำสวนป่าครอก มีการรวบรวมยางแผ่นดิบจำนวน สี่สิบล้านหกแสนเก้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บาท สี่สิบเก้า สตางค์ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนจำนวน แปดล้านสามหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบห้า บาท สามสิบเก้า สตางค์ คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบ สี่จุดหกสอง สมาชิกสามารถเข้าถึงประโยชน์จากการให้บริการเครื่องจักรกลการเกษตร การรวบรวม รับซื้อ และแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรของสถาบันเกษตรกร สอง การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในโรงเรียน กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้กำหนดให้มีการดำเนินโครงการจัดงาน เจ็ด มิถุนายน วันสหกรณ์นักเรียน ซึ่งตรงกับวันที่ เจ็ด มิถุนายนของทุกปี เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และสร้างเสริมกิจกรรมวันสหกรณ์นักเรียน ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในโรงเรียนให้แพร่หลาย ทั้งนี้กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้จัดสรรงบประมาณจำนวน สี่หมื่น บาท เพื่อใช้ในการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในโรงเรียน โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดภูเก็ต ได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะทำงาน ส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในโรงเรียน และจัดประชุมคณะทำงาน เพื่อพิจารณาแนวทางการแนะนำส่งเสริมการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในโรงเรียน มีการประสานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต เพื่อมอบหมายครูผู้สอน เข้าร่วมโครงการฝึกอบรม หลักสูตร การจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในสถานศึกษา ผ่านระบบ Zoom Meeting และได้เข้าไปแนะนำส่งเสริมการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ให้กับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต จำนวนสองแห่งคือ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบเก้า กะทู้ และโรงเรียนบ้านฉลอง สำนักงานสหกรณ์จังหวัดภูเก็ต ได้จัดทำ backdrop และ standee die-cut จำนวนหนึ่งชุด เพื่อเป็นสื่อในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมสหกรณ์นักเรียน และจัดทำคู่มือการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในสถานศึกษา เพื่อมอบให้แก่โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต จำนวน สี่สิบ เล่ม ประโยชน์ที่ได้รับจากการดำเนินงาน ทำให้ครูผู้สอนการสหกรณ์ในโรงเรียน มีความรู้ความเข้าใจการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในสถานศึกษามากยิ่งขึ้น สามารถจัดการเรียนรู้ด้านการสหกรณ์ให้มีความเหมาะสม สอดคล้องกับรูปแบบการเรียนการสอนในปัจจุบัน รวมทั้งเป็นการเผยแพร่ความรู้ด้านการสหกรณ์ให้แก่นักเรียน ทำให้นักเรียนเข้าใจอุดมการณ์ หลักการและวิธีการสหกรณ์ และนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ สาม การกำกับดูแล ตรวจสอบ และคุ้มครองระบบสหกรณ์ การตรวจการสหกรณ์ โดยคณะผู้ตรวจการสหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดภูเก็ต มีคณะตรวจการสหกรณ์จำนวน ห้า คณะ มีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเป้าหมาย ที่ต้องเข้ารับการตรวจการสหกรณ์จำนวน สิบเก้า แห่ง วัตถุประสงค์ในการตรวจการสหกรณ์ เพื่อตรวจสอบการดำเนินงาน การจัดทำเอกสารต่างๆ ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ คำสั่งนายทะเบียนสหกรณ์ ระเบียบ ข้อบังคับของสหกรณ์ และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อระงับ ยับยั้ง และหาแนวทางแก้ไข หากมีการดำเนินงานที่ไม่สอดคล้องกับข้อกำหนดต่างๆ ผลจากการตรวจการพบว่า ข้อบกพร่องส่วนใหญ่มาจากการไม่ปฏิบัติตามระเบียบ ข้อบังคับ การจัดทำเอกสารไม่ครบถ้วน ซึ่งข้อบกพร่องดังกล่าว ยังไม่ส่งผลเสียร้ายแรง นายทะเบียนสหกรณ์จึงอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติม ได้ให้คำแนะนำ และกำหนดแนวทางให้สหกรณ์แก้ไขข้อบกพร่องต่อไป สี่ การให้ความรู้เพื่อเผยแพร่อุดมการณ์ หลักการและวิธีการสหกรณ์ แก่ประชาชนที่สนใจการรวมกลุ่มในรูปแบบสหกรณ์ เพื่อเป็นความรู้เบื้องต้นในการจัดตั้งสหกรณ์ ตลอดจนการให้ความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการกลุ่มอื่นๆ ให้มีระบบระเบียบมากยิ่งขึ้น ด้วยความตั้งใจในการทำงานของบุคลากร สำนักงานสหกรณ์จังหวัดภูเก็ตทุกคน เพื่อมุ่งหวังให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดภูเก็ตทั้ง ห้าสิบ แห่ง มีการดำเนินงานภายใต้กรอบของกฎหมาย และดำเนินงานเพื่อประโยชน์แก่มวลสมาชิกต่อไป